ว่า ขวดให้ขวดมัน
เอ้ย โอ้ยตัวใหญ่เต็น อ๋อตีโต
ซื้อออกนั่ง ซื้อออกซื้อออกเดี๋ยวฝ่ายที่เป็นนางเอก
โอ้นี่จิโปม
มาแล้วได้อครับมานี่ครับ
ใบใหม่ออกมันจะงาม
แมงจิโปมตัวใหญ่ๆอยู่ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับ
ร้านไม่เป็ด
100ตัวต่อ
อะไรอย่าง
110 บาทบ่ครับ
แม่น
100ตัวต่อ110 บาทได้อพี่น้องคนนะป๊าดตีโต
ไปตามเรื่องมัน
ตามวันตามวัน
มือหลายมือหน่อย
ป๊าดตีโตเพิ่นเอาใบออกไหม
แม่นถ้าบ่ใส่ใบมันกัดกัน
ป๊า ด หลายคักหลายแน่
100 ต่อ 110บ่ครับมื้อนี้
100 ตัวต่อ 110 บาท
จ้า
ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐได้อครับพี่น้องครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ใหญ่ๆเลยนี่ละร้านแม่เป็ดนี่ละ
เอา จ้า
โทรมาได้เบอร์หยังบ่ครับ
084
084
473
473
4011
4011ครับผมนี่ละโทร
มาเอาโลด
ตามนี้ได้พี่น้องครับเบอร์โทร
มาถามเบิ่งเลย
คันมาตอนนั้นแดดๆได้แหละตอนฝนตกบ่มี
ป๊าดตะสะออนฮะ <laughs> ยามฝนตกบ่มีเด้อครับแมงจีโปม
คือบ่มันตัวใหญ่อีหลีเนาะ
เพิ่นขอก็มาขอแต่ยามฝน
โคตรโพแดงจึงคืง หลายขนาดเลยพี่น้อง
มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับ
เลยมาเลยนี่ล่ะร้านแม่เป็ดนี่
อ๋อตะสะออนพี่น้องครับแมงจีโปมอยู่นี่เด้อครับตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับ จังหวัดอุบลราชธานีมีแต่ตัวใหญ่ๆ100 ตัวต่อ110 บาทครับมื้อนี้ครับป๊าด ตัวนะ หลายคักหลายเนี่ย
นับกันสดๆเลยโตใหญ่ๆ อ้วนๆพี่ๆ
ผู้ใดสนใจก็ ทักแชทมาครับ
พี่นี่คน
พี่ <laughs> คือแม่ค้าเนี่ยนะ
แม่ค้ากับพี่จิโปมกับพี่
หลายนะครับมื้อนี้มันจะเป็นช่วงเด้อพี่น้องครับ
หลายอีหลีหรอ
ถ้าฝนตกนี่
กระดอกกระเดี่ย
จิโปมจะหาบ่ได้เพราะมันบ่แม่นของเลี้ยงครับมันเป็นของจากธรรมชาตินะ
ช่วงมาหันน้ำท่วมเพิ่นเนาะเพิ่นก็สินั่นแหน่จักหน่อย
ช่วงนี้ มันแดดก็มันแดด 2-3 มื้อนี่แมงจิโปมก็มาหลาย อี มาถ่ายเอาให้เพิ่นแน่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเนี่ย แบบแม่ค้าเลยนี่
มานับนั่ง
งามแบบแม่ค่ะหรือว่าจังได
งามแบบแม่ค้าแล้วก็สมบูรณ์คือกัน
เออ เออ
แมงจิโปมก็งามคนก็งาม
เออ
ตลาดลานดอกจานครับพี่น้องครับโอ้
เอานี่เจ้าหนึ่ง
พี่น้องแมงจิโปมงามค่ะ
นี่เพิ่นนับ ถุงละ100ตัวเด้อพี่น้องครับ100ตัวต่อ110 บาทนะครับ
ไอตัวใหญ่ๆถ้ามันแดดน่ะหลายโพด
ราคาส่ งต่างจังหวัดก็จังทักแชทแม่ค้าเอา
แบบนี้ค่ะ
เออ
งาม ใหญ่ๆอ้วนๆพี่ๆ
บ่ได้นับตัวเหย้าตัวตายใส่เด้นับเต็ม
แม่นครับ
ที่ออกสดๆนับ
ร้อย
แม่ค้านับเต็มร้อยแล้วก็มีแต่ตัวสดเท่านั้นนะครับตัวตายเพิ่นก็จะแยกขายต่างหากนะ ตัวตายจะแยกขายต่างหากครับ
คือเป็นตะมวนเห็นก็มีหนูเล่นนู่นนี่นั่น
นี่ของเราแห่งหลายมีเต็มเลยเนี่ย อ๋อตะสอนไหม สอนคักพี่น้องครับแมงจิโปมมันนี่มีตัวใหญ่ๆงามๆเด้อครับตัวใหญ่ๆงามๆ
คือสดแห้งเถอะวะ
ตัวอ้วนๆเลย
เจ็ดใหม่นั่งอยู่นี่ตัวอยู่ใกล้
นับสดๆครับ 100ตัวต่อ110 บาทเด้อครับพี่น้องครับ
ตัวใหญ่ขนาดครับ
ตาสะอ่อนยังวะ
เลี้ยงหลายดิ
หลายคักหลายเนี่ย เพิ่นเอาไปตองออกใหม่ๆแห้งคัก
หลายดีเท่ใหม่ๆนับใหม่ๆ
แม่นโตสดใส
สดใสพร้อมสดใสพร้อมนี่
ตัวใหญ่ๆขาวดองๆ
ตัวใหญ่ๆงามๆครับ มีบริการส่งนำด้วยพี่น้องครับส่งทั่วประเทศไทย ป๊าดพี่ ออนซ่อนแมงจิโปมตลาดลานดอกจานมานี่ครับ เริ่มมาแล้วเด้อครับเพราะว่าฝนบ่ตกมาหลายมื้อจิโปมก็สิมาหลายครับถ้าช่วงใดฝนตกๆมันก็จะบ่ค่อยมีนะครับแม่นมีมันก็จะราคาแพงแน่มื้อนี้ก็ราคาขยับลงมาอยู่ที่100ตัวต่อ110บาทครับแม่ค้านับใหม่ๆสดๆจังซี่เลย มีแต่ตัวสดๆเด้อครับ อ๋อพุ่นนะ
คนละฝ่าย โอ้ย ขายเห็ดมาเฮ็ดเห็ดก็เด้อ
นั่งโดนหลาย
เปิดเน็ตให้ไปเนี่ย
เออเพิ่นโอ้จักเห็ดจักแมงจิโปมเล่าก็ได้
เปิดเน็ตให้
เปิดเน็ต เปิดเอาเลย
ขอถามแม่นี่ก่อนไปเป็นหนึ่งพาเลย
โอ้ยงามๆเลยครับ แมงจิโปมตัวงามๆใหญ่ๆสดๆจังซี่เด้อพี่น้องครับ อยู่ที่ตลาดลานดอกจานครับมันจะมาเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่เพราะว่าถ้าช่วงใดฝนมันตกๆของมันก็จะหาบ่ได้นะครับเพราะมันบ่แม่นแมงจิโปมเลี้ยงมันจะเป็นแมงจิโปมแบบว่าธรรมชาติอู้ โดดมาพี่ละพี่ ตัวหนึ่งโดดดงๆมาพี่ละ เอาไหมเฮ้ยครบให้เพิ่นนะหั่น ท่านบ่เนาะ <laughs> เขามือแม่ค้าคือเก่าละ พี่ทางพี่ทางอ้ายเราก็กำลังนับครับนับ ขายก็มีนับส่งลูกค้าก็มีเด้อครับ นับตัวสดๆตัวตายบ่เกี่ยวตัวตายเพิ่นก็จะแยกออกขายอีกราคาหนึ่ง มื้อนี้เป็นตัวสดครับตัวสดอยู่ที่100ตัวต่อ110บาทครับ ทางนี้จะเป็นร้านแม่ติ๋วบริการใส่ขี้นำ ใส่ขี้นี่จะอยู่ที่100ตัวต่อ130บาทครับถ้าตัวสดจังซี่จะ100ตัวต่อ110บาท มีตัวใหญ่ๆ จะมาเป็นช่วงครับเป็นช่วงๆเป็นวันๆวันใดฝนบ่ตกแมงจิโปมหลายเพิ่นย่ำคุบกันอยู่นำเดินพุ่น เพิ่นมาแต่เช้าพุ่นจนเหลือแต่กระสอบละ เพิ่นนับแล้วเบิดมีแต่กระสอบแมงจิโปมเด้อพี่น้องนะ สอบแมงจิโปมสอบแมงจิโปม มามุมนี้อีกคือเก่าครับก่อนครับ เพิ่นเลี้ยงหลายสายอยู่นะ เลี้ยงหลายสายอยู่นี่มีแต่แมงจีโปมครับ100ตัวต่อ110บาท ลานดอกจานอำเภอเขมราฐมื้อนี้ครับ พุ่นนะ
พอ ที่มาใส่
ตะสะอ่อนตะสะอ่อน
โอ้เอามาให้โก้พี่ว่า
ปะเดี๋ยวเลาะเบิ่งทางพี่น้ำครับ การแขวอิหยังเนาะบาดนี้เนาะโอ้มีตัวใหญ่ๆแมงจีโปมทั้งนี้ก็ตัวใหญ่คือกัน เป็นกำลังนับครับกำลังนับสวนบ่ได้เพิ่นขายอยู่100ตัวต่อ110บาท คือกันครับแทบทุกเจ้า100ตัวต่อ110บาทครับมื้อนี้อยู่ตลาดลานดอกจานครับอำเภอเขมราฐ เอ๊ะ
อยู่ไสแหละของตาหนองนั่นบ่แม่นกัด
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆครับ
พี่
ยังจะส
เจ็ดสอบ
นับกันใหม่ๆสดๆจังซี่เลยตัวไหนมันตายมันก็จะแยกออกได้พี่น้องครับแยกออกแล้วเพิ่นก็จะไป ขายอีกราคาหนึ่ง ตัวตายมันขายยังไงครับตอน
ตายเอาวัดดวงกันไปโลด
วัดดวง
จานละ100
เฮ็ดเป็นจานจานละ100
100 บาทได้200
โอ้ย
วัดดวง
แบบว่าฮบฮบฮบใส่รถไหมครับ
มุกใส่โลด
ฮบใส่จนเต็มจาน
600ก็มี
ครับ แต่ว่าตัวสดมื้อนี้อยู่ที่100ตัวต่อ110 บาทนี่ก็แม่นเด้อพี่น้องครับนี่กระสอบแมงจิโปมคือกัน จิโปมจิรอห้องสนั่นเต็มตลาดครับมื้อนี้ มันฝนมันบ่อันนั้นนะครับฝนมันบ่มา ฝนบ่มาแมงจิโปมก็สิมาหลาย แต่ว่าลูกค้าเพิ่น ฮอดแต่สิมาครับเนาะมันยังเช้าอยู่พู้นลูกค้ากำลังเข้ามาพู้น ลูกค้ากำลังเข้ามาครับ
ไปเลย ห้าแล้ว บอกอยู่
พี่
จานเด้อ
เพิ่นซ้อน
พ่อได้อ้าง
<laughs> นี่อยู่ได้เฮ็ดปวกครับ2จานพอได้อ้างไหมครับ
พ่อได้อ้างค่ะมีอยู่สองจาน
2จานเฮ็ดปวก
จานที่สามเพิ่นเอาไปแล้ว
จานเท่าใดแล้วครับเนี่ย
จานละ200
จานละ200ขาตุปุติปิ เอาลูกค้ากำลังมาครับกำลังมาเรื่อยๆตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐเป็นตลาดขายของป่าขายอาหารตามฤดูกาลครับ พี่เปิดพนับขึ้นมาวางหานไหม
ใหม่ๆสดๆจ้า
ตัวใหญ่ๆใหม่ๆสดๆเลยครับ
ใหม่ๆสดๆจ้า110
100ตัวต่อ110 บาทได้พี่น้องครับมื้อนี้
วันนี้ถูก
เบิ่งโตมันครับโตใหญ่ อีกจักหน่อยมันก็ไข่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันไข่แต่ว่ามันแล้วล่ะ
เฮ็ดปวกจานเท่าไหร่นะแม่นี่200แล้วครับมีสองจาน
200 ครับ พอได้อ้างเพิ่นว่า
พ่อได้อ้างแม่แล้วว่าพ่อได้อ้างว่ามีเห็ด
บ่ได้อ้างว่ามีเห็ด
<laughs> พอได้อ้างว่ามีเห็ด <laughs> จานละ200 บาทครับ
เด้อเรา
ลูกค้ากำลังเข้ามาเรื่อยๆ สายๆจักหน่อยลูกค้าจังสิมาหลายแน่นะครับตอนนี้ลูกค้าก็ยังบ่ทันหลายปานใดดอกก็กำลังเข้ามา
คนกำลังมาแล้ว
มีแต่อันนั้นตัวหั่น มีแต่แมงไอ้หยังก่อนล่ะแมงจิโปมครับโอ้เพิ่นได้เฮ็ดเพิ่น เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันครับทางพี่ ฝั่งนี้เป็นปลาแห้งปลายอน เพิ่นอบเอาบ่นี่คืองามแท้ ปลาอบงามๆ ปลายอนครับ ซื้อเป็นของฝากก็ได้ของฝากของตอนปลาแห้ง อ๋อถือมีแต่แมงไอ้นี่นะ แมงจิโป่มแมงจิโป่มช่วงนั้นผมเข้ามาก็บ่ค่อยมีแล้วครับแต่ว่านี่กำลังกลับมาอีก มันแดดนะถ้ามันแดดเนี่ยแมงจิโป่มมันก็มาครับ มื้อนี้ราคา100ตัวต่อ110 บาทครับมันลดลงมาแล้ว ช่วงมันหันมันขึ้นๆลงๆนะครับแล้วแต่เนาะแล้วแต่ช่วงมัน
ค่ะแล้วแต่อากาศแล้วก็แล้วแต่อันฝน
ถ้าฝนตกๆมันจะหาบ่ได้นะครับมันจะแพงแน่แต่ว่าช่วงนี้มันแดด 2-3 มื้อมานี่แมงจิโป่มมาหลายแล้วราคามันก็จะขยับลงมาเนี่ยจังหน่อยนะครับ
ซื้อตายใหญ่นี่ก็เฮ็ดเนาะ
อ๋อ100ตัวต่อ110 บาทครับวันนี้ครับตลาดลานดอกจานพี่น้องครับนี่ล่ะแม่ค้าก็ นั่งถ่าลูกค้าอยู่นี่พี่ เต็มถุงเลย
อ้ายถ้าบ้านเจ้า
100ตัวเต็มถุงเลย
หาขาย ฝากรถไปได้
เห็ดอันนี้ก็มีเด้อพี่น้องเห็ดไข่
ได้คือว่า
เห็ดไข่อู้ในกระตากับแม่นอ๋อเต็มตาอยู่พี่
ตากับพันมีเวลาเฮ็ด
บ่ทันแม่ค้าบ่ทันมีอันเวลาฮอดยายเห็ดอยู่
มาเอาเบิดตานี่โลด
<laughs> เหมาเบิดตาเลยเด้อครับ มาเหมาพี่ เห็ดไข่เห็ดไข่ครับร้านดอกจานอำเภอเขมราฐบ่อึดแนวกินครับ มายามใดมื้อใดก็มีคือเก่าหลายคือเก่าพุ่นนะ ป๊าดที่โธ่ คุณแม่ได้กบบักขามหน่อย เมื่อเช้าเพิ่นพาไปตลาดวันอาทิตย์ครับบัดหัวหน้าแม่น ซื้ออยู่เรื่อยดอกกบเพิ่นนะ
ไปสิพาไปเวียดนาม
<laughs> แมงจิปมแมงจิปมครับมื้อนี้100ตัวต่อ110 บาทตลาดลานดอกจานหลายครับ นี่เป็น ปลาแม่น้ำโขงปลากดปลากดคั่งปลากดคั่งปลาเครื่อง
เอาค่ะผัวขา เธอเอาอันนี้เหรอ เธอ อุ้ย เธอระวังสิ
<laughs> ปลาเครื่องใหญ่สดๆเลยครับวันนะ
เธอเอาอันนี้บ่ เอาไปให้เขาให้เพิ่นใส่เกลือหายรถที่ล่ะเธอไม่เป็นไรเธอ เอาไปใส่
วันนี้ราคา100ตัวต่อ
140จ้า
140 บาท แมงจิโปมตัวใหญ่ๆอ้วนๆงามๆเลย ตลาด
แกขี่ก็มี
แกใส่ให้สดๆเลยแกใส่เขาขายยังไงท่านครับ
ซ้ำกันได้
ซ้ำกัน แกใส่ก็อยู่ราคาเดียวกันนะครับ งามๆเลยพ่อนะ แกะตัวสดนะครับแกะตัวสดแกะใหม่แกะสดทุกวัน หลายมื้อนี้แมงจีโปมเต็มเลย แกะใส่ก็มีครับเป็นตัวสดเอาไปใส่ฝีมือก็มี
เนี่ยเพิ่นละ105 บาทเพิ่นเอาเบิด
มีหลายราคาครับ มีหลายราคาพี่น้องครับหาเลาะยางเบิ่ง100ตัวต่อ100ก็มีนะครับ100ตัวต่อ105 บาทก็มี100ตัวต่อ110ก็มีจังซี่นะ เด้ มันจะมาตามช่วงตามฤดูกาลมันครับมื้อนี้มันฝนบ่ตกนะทางนี้ก็แม่นแมงจีโปม100ตัวต่อ110 บาทครับมื้อนี้ราคาอยู่ประมาณนี้ครับราคาบ่แพง แมงขับก็มี แมงขับตัวเขียวๆนะ หลายคักหลายแน่ไหมแต่ว่าลูกค้าก็จะมาบ่ทันหลายปานใดครับ ไปเดี๋ยวมาเบิ่งตลาดลานดอกจานมันก็จะเป็นสินค้าอาหารตามฤดูกาลครับเป็นช่วงตามฤดูกาล ผมพายางเขามาซ่องเบื้องในพี่
ขายตัวละบาทกับนี้บาท
ว้าเดี๋ยวเกียงมาเฝ้าอีหยังทางนี้ฮะ
โคตรโพด
โอ้ย
นี่ตัวโตใหญ่หัวแดง
มีแต่แมงจีโปม
คักขนาด
ร้อยเท่าใดครับเพื่อน
โอ้ย
100 ตัวต่อ120 บาทครับตัวใหญ่ๆสดๆจังสิเลย ตาดมาแตะสวรรค์ของเพิ่น มันคือห่าวดีแต่เฮ้โดดดองๆอยู่
ตั้งเหลืองๆกับสอบเหลืองๆเหมือนแมนเบิด
เดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่งเบอร์โทรเด้อครับผู้ใดอยากได้ก็นั่นล่ะอยู่หน้าร้านเดี๋ยวจังไปเบิ่งแมงจีโปมกันตอนนี้ ป๊าดไอ้เก่ง
ตัวใหญ่อีหลีเนาะ
มันตะสะอ่อนเฮาไปขุดมันสิเป็นแนวนี้บ่ <laughs>
ได้พอหาตัวบ่วุ้น
ซ้ำสิได้ซ้ำนี่เนาะโอ้ย เป็นจิโปมแบบว่าเพิ่นขุดเอาเนาะเพิ่นขุดเพิ่นนั่นนะ บางคนว่าเพิ่นไปเก็บเอาน้ำกกไม้ว่าซั่น มันจะง่ายปานนั้นติเนาะคันง่ายปานนั้นมัน
น้ำมันท่วมมันก็ขึ้นต้นไม้อีหลีแต่ว่าเฮาสิไปเอาบ่ได้ที่เฮาสิไหลไปน้ำโขงนั่นที่
แม่นบ่ <laughs> น้ำโขงเนาะน้ำโขงมันแห้ง
น้ำไหลบ่แห้งหนึง โตแต่ว่าโตมันซ่อนมันใหญ่อีหลี
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่แล้วมัน
สงสัยมันสิใหญ่เต็มตัวมันแล้วนี่พวกใหญ่ๆ
แม่นใหญ่เต็มที่แล้วเหลือแต่มันสิไข่เด้เนี่ย
นี่ซ้ำนิ้วก้อย
โอ้ซ้ำนิ้วก้อยเจ้าเนาะ นิ้วก้อยเจ้าแม่นน้อยบ่หั่น <laughs> ซ้ำปมือก้อย
เนี่ย นิ้วก้อยซ้ำนิ้วโป้ง
กัดเจ็บอย่างนั้น
เอ้ยอย่าเลียนได้มันตับของหันเลือดแตกเลยดิเลือดออกเลยนะ
ไปจับอีปูน่ะอยู่อันนครพนมมันหนีบมือห้องกากโลด
เออ โอ้ตาสะอ่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังหน่อยผมสิพายางไปหน้าร้านเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งเบอร์โทรครับผู้ใดอยากได้อะนะ เพิ่นมีส่งอยู่เด้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะส่งทั่วไทย
เพิ่นส่งทั่วไทยอยู่เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งเบอร์ โปรดโพครับ100 ตัวต่อ110 บาทเด้อครับมื้อนี้อยู่ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐพุ่นนะ ว้าตาสะอ่อนหลายคักหลายเนี่ยช่วงฝนบ่ตกครับมันจะมาหลายในจังหน่อยถ้าฝนตกๆมันจะมาบ่หลายอะนะ
ไปใส่แล้วบ่ค่ะเพื่อนเขาจะเอาขาย
พ่อค้าเพิ่นไปไสแล้ว
เราถึงที่โปมมาถึงหลายตัวข้างหลัง
ป๊าดพุ่นนะ หลายแล้ว
ที่โปมทั้งหลายเด้อโอ้เขาเจ้า
จี้โปมแหน่หวายแหน่ เพิ่นขายเท่าใดทางนี้ โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งกระสอบ
เมียนเบิด หิวจะกระสอบกันนะหิวแล้ว หิวกระสอบแล้วกระสอบ
<laughs> สิได้เมื่อนำกันอยู่บ่ <laughs> 100 ตัว 110บ่ครับของเพิ่นโอ้100 ตัวต่อ110 บาทคือกันนะครับ
นี่หลายราคาเบิ่งที่ว่า
ทางนี้100 ตัวต่อ110 บาทคือกันนะครับพี่น้องครับโอ้ยพุ่นนะ กระสอบแมงจีโปมครับหลายคักหลายแน่พุ่นเต็มมาหยาเลยครับ 100ตัวต่อ110 บาทครับมีแต่ตัวใหญ่ๆมื้อนี้อยู่ลานดอกจานนะครับเต็มไปด้วยแมงจิโป่มครับ มื้อนี้แมงจิโป่มนะครับ100ตัวต่อ110 บาททุกห่านเลยเด้อครับ100ตัวต่อ110 บาทมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆพุ่นนะ แม่ค้าเพิ่นกำลังนับถุงละ100ตัว100ตัวครับ มาเป็นกระสอบกระสอบเลยพี่ ดูครับตัวมันไหมตัวใหญ่ตัวงามขนาดเลย
งามใหม่ๆ
สดๆเลยแบบห่าวๆเลยเด้อครับไตสดๆเลย ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับเต็มไปด้วยแมงจีรอจิโปมมาเนี่ย ของป่าอาหารตามฤดูกาลครับตลาดนี่ตลาดบ่ใหญ่แต่ว่าของป่าอาหารตามฤดูกาลนี่มีทุกมื้อครับ ของป่าอิหยังออกมาก่อนเพิ่นก็จะเอาออกมาวางขาย ไปเดี๋ยวเลาะมาพี่ครับ มีหยังเนี่ย หลายครับสุดเล็งมีแต่แมงจีรอจิโปมพุ่นนะ ไปเดี๋ยวออกมาโซนนอกๆนำ บักขามน้อยขามน้อยกำลังมาหลาย โอ้มีแต่แมงจีโปมพุ่นนะ หลายๆออกมาเบิ่งข้างนอกนำจักหน่อยครับ มีหวายมีบักขามป้อม อันนี้จะเป็นหอยเดือหอยหอมครับ หอยเดือ หน่วยใหญ่ๆหอยหอมกับหน่วยใหญ่ๆแมงจีโปม ตัวใหญ่ๆ
ไม่แดงเนี่ย
หลายครับเต็มไปด้วยแมงจิโปมจิรอ
จ้ากล้วย20 บาทจ้า
บักกล้วย20 บาทแล้ว เเพ เห็ดใหม่ๆเห็ดใหม่ๆ บรรยากาศตลาดท่าด่านลานดอกจานมื้อนี้ครับทั้งเห็ดทั้งแมงจิโปมจิรอ
ปากบ่ตีง
หลายหลายพะนะ กำลังใส่ขี้ให้ด้วยเนาะ
แม่นใส่กี่130 บาท
ใส่ขี้130 <laughs> จิรอบ่มีขี้ <laughs> เราใส่ขี้ให้นำ100ตัวต่อ130 บาทครับถ้าเพิ่นใส่ขี้ให้นำ
ถ้าบ่ใส่120
ถ้าบ่ใส่100ตัวต่อ120 บาท อ่อนซ้อนเห็ดไข่แล้ว
ไข่ร้อยเดียว
เห็ดไข่100มีเห็ดไข่เห็ดทานเห็ดร่วม เห็ดน้ำบ้านเฮาได้นี่เนาะครับเนาะเห็ดป่าบ้านเฮานะ
เห็ดรวม50 บาท
เห็ดรวม50 บาทพี่ของอีแม่เรากำลังเลือกอยู่ว่าเห็ดหยังเป็นเห็ดหยังแล้ววะ
จ้าจ้ามีเห็ดร่วมเห็ดไข่จ้า
เห็ดรวมเห็ดไข่
จ้า
ดอกงามๆนั่นเห็ดหยังแม่ดอกสีงามๆอ๋อเห็ดหาด
อันนี้เห็ดหาดจ้า
เห็ดหาดเห็ดหาด
คนละแวงแต่น้ำลมในลมไม่ได้คนละแวงแต่น้ำลม
<laughs> มะขามหน่อยแมงจิโปมครับเห็ดพุ่นนะเห็ดงามครับ เห็ดไข่เห็ดไข่งามๆ อยู่ตลาดลานดอกจานนะครับตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐมานี่เห็ดไข่ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเห็ดไข่โพ่น โอ้ผลในกระตาผล เต็มตาเลย
ใบลอยกับพันเอ็ด
อ๋อตีโท
ตานี่ นึกว่าเบิด
ดอกงามดอกหนา
ตกใส่เนาะมันละงามเนาะ
มันงามมันหนามันหอมน้ำครับ กินออกเลย
มันแบบว่า
หอมหอม
มันบ่ได้ถือฝน
อ๋อฝนบ่ได้ห้ำมันเนาะครับช่วงนี้เนาะ
ตากับบักหลาย
ในตาก็มีครับเพิ่นแม่ค้าเลี้ยงบ่ทันแล้ว <laughs> เป็นธงเป็นธงธงละร้อย
เอาให้ทายเนี่ยเอา ทายเอา
มาถ่ายเอาครับโอ้ยเต็มตาเลย
ไข่ธรรมชาติ
เห็ดไข่ธรรมชาติเห็ดไข่โพ่นมันดอกหนาตัว ดอกใหญ่ดอกหนาครับ
แข็งนี่เนาะ
แม่น
มันก็เบิ่งสะอาดกว่ากันเด้อถ้าฝนบ่ถือกมัน
หอมฝนบ่ตก
ถ้าฝนตกมันก็เปียกๆแฉะๆแน่เละๆเนี่ยนะ
มันบ่งาม
อันนี้ขนาดบานก็ยัง
แม่นดอกบานกับดอกงามธงละร้อยเท่านั้นนะครับนะเพิ่นเฮ็ด ธงละ100 บาท ดอกงามดอกหนาครับเห็ดไข่โพ่นมันจะดอกหนาจังซี่ล่ะดอกหนาดอกมันหอมแห้งพร้อม ธงละ100 บาทเท่านั้นครับ ตลาดลานดอกจานครับอำเภอเขมราฐมีทุกมื้อนะครับบ่มีวันหยุด ขายทุกวันไม่มีวันหยุดทางเนี้ย
วันไม่มีวันหยุด ขายแต่ 6 โมงเช้ายัน6
มา
โมงเย็น
<laughs> ขายเริ่มขายตั้งแต่พุ่นแล้วครับไป 7-8 โมงเช้าพุ่นเนาะประมาณนี้ครับ โอ้ดอกงามครับ ดอกงามดอกหนา ครับแม่ค้ากำลังจัดกำลังเลี้ยงอยู่หลายอย่างอยู่อาหารตามฤดูกาลครับ อาหารป่าตามฤดูกาลตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับ
นางอยู่หันลาใส่อยู่หันลาเขาจะมามีเวียกเฮ็ด